คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมคะ ตอนแรกเขาคุยเก่งมาก คุยทั้งวันทั้งคืน โทรหาคุณก่อน แชทก่อน ถามทุกอย่าง เหมือนโลกทั้งใบของเขา มีแค่คุณ แต่วันหนึ่งคำว่า เดี๋ยวค่อยคุยนะ เริ่มบ่อยขึ้น จากเคยตอบไว กลายเป็นหาย จากเคยเล่าเรื่องเล็กน้อย กลายเป็นเงียบ คุณเริ่มถามตัวเองเบาๆว่า เราพูดอะไรผิดไปหรือเปล่า เราน่าเบื่อแล้วใช่ไหม และยิ่งคุณพยายามคุย ยิ่งถาม ยิ่งอธิบาย ยิ่งทักก่อน เขากลับยิ่งถอยออกไปไกลขึ้นเรื่อยๆ ถ้าคุณกำลังอยู่ตรงนี้ คลิปนี้เขียนมาเพื่อคุณโดยเฉพาะ เพราะความจริงคือ ผู้ชายไม่ได้อยากคุยกับผู้หญิงที่พูดเก่งที่สุด แต่เขาอยากคุยกับผู้หญิงที่ทำให้เขารู้สึกอยากกลับมา วันนี้ช่อง Mind of Love จะพาคุณเข้าใจจิตวิทยาการสื่อสารในความรัก ว่าแท้จริงแล้ว คุยยังไงถึงทำให้เขาอยากคุยด้วยทุกวัน โดยที่คุณไม่ต้องง้อ ไม่ต้องฝืน และไม่ต้องลดคุณค่าของตัวเองแม้แต่นิดเดียว ข้อที่หนึ่ง อย่าคุยเพื่อรั้งเขาไว้ แต่ให้คุยเพื่อทำให้เขารู้สึกสบายใจ ผู้หญิงหลายคนคุยกับผู้ชายด้วยความกลัวลึกๆที่ไม่เคยพูดออกมา กลัวเขาเบื่อ กลัวเขาหาย กลัวเขาไปคุยกับคนอื่น และความกลัวนั้นมักแสดงออกมาในรูปแบบของการคุย เช่น ทักไปเพราะกลัวเขาไม่ทัก ถามเพราะอยากรู้ว่าเขายังสนใจไหม เล่าเยอะเพราะกลัวบทสนทนาจะเงียบ อธิบายมากเพราะกลัวเขาเข้าใจผิด แต่ผู้ชายเขารับรู้พลังของการคุยมากกว่าคำพูด ถ้าคุณคุยด้วยพลังของความกังวล เขาจะรู้สึกอึดอัด แม้คุณจะพูดดีแค่ไหนก็ตาม ในจิตวิทยา ผู้ชายจะอยากคุยกับคนที่ทำให้เขารู้สึกว่า ไม่ต้องระวังตัว ไม่ต้องแบกรับความคาดหวัง และไม่ต้องพิสูจน์อะไร ลองสังเกตดูดีๆ ผู้ชายมักกลับไปคุยกับคนที่ คุยแล้วโล่ง คุยแล้วหัวเบา คุยแล้วไม่รู้สึกผิด คุยแล้วเป็นตัวของตัวเองได้ ไม่ใช่คนที่ คุยแล้วต้องตอบให้ถูก คุยแล้วกลัวอีกฝ่ายน้อยใจ คุยแล้วต้องอธิบายทุกอย่าง ดังนั้น ถ้าคุณอยากให้เขาอยากคุยด้วยทุกวัน จุดเริ่มต้นไม่ใช่ พูดอะไร แต่คือ คุยด้วยความรู้สึกแบบไหน ผู้หญิงที่คุยอย่างมีเสน่ห์ ไม่ใช่ผู้หญิงที่พยายามทำให้เขาอยู่ แต่คือผู้หญิงที่อยู่กับตัวเองได้ แม้เขาจะยังไม่ตอบ เมื่อคุณไม่คุยเพื่อรั้ง น้ำเสียงจะนุ่มขึ้นโดยอัตโนมัติ คำถามจะไม่กดดัน บทสนทนาจะไหลลื่น และเขาจะรู้สึกว่าการคุยกับคุณคือที่พักใจ จำไว้นะคะ ผู้ชายไม่ได้ติดการคุย แต่เขาติดความรู้สึกตอนคุย ถ้าคุณคือคนที่เขาคุยแล้วสบาย เขาจะอยากกลับมาหาคุณเองโดยไม่ต้องเรียกร้อง
ข้อที่สอง อย่ารีบตอบทุกครั้ง แต่ให้เขารู้สึกว่า คุยกับคุณมีค่า คุณเคยไหม พอเห็นเขาทักมา หัวใจเต้นแรง มือคว้าโทรศัพท์ทันที รีบตอบ รีบพิมพ์ กลัวเขารอ กลัวเขาคิดว่าเราไม่สนใจ ในมุมของผู้หญิง นั่นคือความใส่ใจ แต่ในมุมของจิตวิทยาความสัมพันธ์ การพร้อมเสมอ ไม่ได้แปลว่า น่าคิดถึงเสมอ ผู้ชายจำนวนมากไม่ได้เบื่อผู้หญิงที่ดี แต่เขาชินกับผู้หญิงที่ว่างให้ตลอด เมื่อใดก็ตามที่เขาทักมาและคุณตอบทันทีทุกครั้ง เขาจะค่อยๆรับรู้โดยไม่รู้ตัวว่า คุณอยู่ตรงนั้นแน่นอน ไม่หายไปไหน ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องพยายาม และเมื่อความพยายามหายไป ความอยากคุยก็ค่อยๆลดลง สิ่งสำคัญไม่ใช่การหาย แต่คือการมีจังหวะ มีพื้นที่ และมีน้ำหนักในบทสนทนา ผู้หญิงที่ทำให้ผู้ชายอยากคุย ไม่ใช่ผู้หญิงที่ตอบไวที่สุด แต่คือผู้หญิงที่เขารู้สึกว่า ทุกครั้งที่คุยมันมีความหมาย ลองเปลี่ยนมุมคิดดูนะคะ การเว้นจังหวะเล็กๆ ไม่ใช่การเล่นตัว แต่คือการเคารพเวลาของตัวเอง เมื่อคุณไม่รีบ คำตอบของคุณจะมีคุณภาพมากขึ้น น้ำเสียงจะนิ่ง ไม่เร่ง ไม่คาดหวัง และนั่นคือเสน่ห์ที่ผู้ชายรับรู้ได้ทันที อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากคือ เนื้อหาของการคุย ผู้หญิงหลายคนคุยเก่ง แต่คุยวน คุยซ้ำ คุยเรื่องเดิม คุยแต่เรื่องอารมณ์ คุยแต่เรื่องปัญหา ซึ่งไม่ผิด แต่ถ้ามีมากเกินไป ผู้ชายจะรู้สึกว่า คุยแล้วหนัก คุยแล้วต้องแบกรับ คุยแล้วต้องแก้ไข ผู้ชายจะอยากคุยมากขึ้น เมื่อเขารู้สึกว่า คุยกับคุณแล้ว เขาได้เป็นตัวเอง ไม่ใช่ต้องเป็นคนแก้ปัญหา ลองเปลี่ยนจากการเล่าทุกอย่าง เป็นการเลือกเล่า เลือกเล่าในสิ่งที่ทำให้เขายิ้ม ทำให้เขารู้จักตัวคุณมากขึ้น ทำให้เขารู้สึกอบอุ่น ทำให้เขารู้สึกว่าคุณมีโลกของตัวเอง เช่น เรื่องเล็กๆที่คุณเจอในวันนั้น มุมมองน่ารักน่ารักต่อชีวิต ความคิดที่อ่อนโยน หรืออารมณ์ดีๆที่คุณแบ่งปัน ไม่จำเป็นต้องตลก ไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องน่าตื่นเต้น แค่จริงและพอดี ผู้ชายจะเริ่มรอคุย เมื่อเขาไม่รู้ว่า วันนี้คุณจะเล่าอะไร จะยิ้มแบบไหน จะคิดอะไร ความน่าสนใจไม่ได้อยู่ที่การพูดเยอะ แต่อยู่ที่การทำให้เขาอยากฟัง จำไว้นะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่รีบ ไม่ว่างเสมอ ไม่กดดัน แต่คุยแล้วสบายใจ เขาจะเป็นฝ่ายหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วคิดถึงคุณเอง โดยไม่ต้องบอก โดยไม่ต้องขอ
ข้อที่สาม ใช้คำพูดที่ทำให้เขารู้สึกมีค่า ไม่ใช่คำพูดที่ทำให้เขารู้สึกต้องพยายาม คุณเคยสังเกตไหมว่า บางคนไม่ได้พูดเก่ง ไม่ได้หวาน ไม่ได้อ่อย แต่ผู้ชายกลับอยากคุยด้วยทุกวัน อยากเล่าเรื่องให้ฟัง อยากอยู่ใกล้ นั่นไม่ใช่เพราะเธอสวยกว่า หรือดีกว่า แต่เพราะคำพูดของเธอทำให้ผู้ชายรู้สึกดี โดยไม่รู้ตัว ในทางจิตวิทยา ผู้ชายจะผูกพันกับคนที่ทำให้เขารู้สึกว่า เขาเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น โดยไม่ถูกกดดัน โดยไม่ถูกคาดหวัง ผู้หญิงหลายคนเผลอใช้คำพูดที่ฟังดูเหมือนใส่ใจ แต่จริงๆ แล้วแฝงด้วยแรงกดดัน เช่น วันนี้ไม่ยุ่งใช่ไหม ทำไมไม่ทักมา เมื่อก่อนคุยกันดีกว่านี้นะ คุณเปลี่ยนไปหรือเปล่า เราสำคัญกับคุณไหม คำพูดเหล่านี้ไม่ได้ผิด แต่สำหรับผู้ชาย มันทำให้เขารู้สึกว่า คุยกับคุณแล้วต้องอธิบาย ต้องแก้ตัว ต้องพิสูจน์ และเมื่อบทสนทนาเต็มไปด้วยการพิสูจน์ ความอยากคุยจะค่อยๆหายไป ผู้หญิงที่ทำให้ผู้ชายอยากคุย จะใช้คำพูดอีกแบบหนึ่ง คำพูดที่เบา แต่ลึก แทนที่จะพูดว่าทำไมไม่ทักมา เธอจะพูดว่า วันนี้คุณดูเหนื่อยนะ พักบ้างก็ได้ แทนที่จะพูดว่า คุณไม่เหมือนเดิม เธอจะพูดว่า ช่วงนี้คุณมีอะไรให้คิดเยอะใช่ไหม คำพูดแบบนี้ไม่ได้เรียกร้อง แต่เปิดพื้นที่ ไม่ได้กล่าวโทษ แต่แสดงความเข้าใจ และสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ผู้ชายจะรู้สึกว่า คุณเป็นคนที่เขาคุยแล้วปลอดภัย ไม่ต้องป้องกันตัว ไม่ต้องตั้งการ์ดอีกหนึ่งจุดสำคัญคือ การชมให้ถูกจังหวะ ผู้หญิงจำนวนมาก ชมผู้ชายแบบกว้างๆ เช่น เก่งจัง ดีจัง น่ารักจัง ซึ่งดี แต่ยังไม่ลึกพอ คำชมที่ทำให้ผู้ชายจำ คือคำชมที่เฉพาะเจาะจงและจริงใจ เช่น เราชอบเวลาคุณเล่าเรื่องงานนะ มันทำให้รู้สึกว่าคุณตั้งใจมาก คุณเป็นคนที่ฟังคนอื่นเก่งกว่าที่คิด อยู่คุยกับคุณแล้วรู้สึกสบายใจดี คำชมแบบนี้ไม่ได้ทำให้เขาเหลิง แต่ทำให้เขาอยากเป็นแบบนั้นต่อไป โดยไม่ต้องบังคับ และนี่คือจุดสำคัญที่สุด อย่าใช้การคุยเพื่อทดสอบความรัก การถามเชิงทดสอบ เช่น ถ้าเราไม่ทัก คุณจะทักไหม ถ้าเราหายไป คุณจะคิดถึงไหม อาจทำให้คุณรู้คำตอบ แต่จะทำลายความรู้สึกดีๆ ไปพร้อมกัน ผู้ชายอยากคุยกับคนที่เขาไม่ต้องสอบผ่าน ไม่ต้องระวัง ไม่ต้องกลัวพลาด ถ้าคุณอยากให้เขาคุยกับคุณทุกวัน ให้เขารู้สึกว่าการคุยกับคุณคือที่ที่เขาได้พัก ไม่ใช่สนามสอบ จำไว้นะคะ คำพูดที่อ่อนโยน ไม่ใช่คำพูดที่อ่อนแอ แต่มันคือพลังของผู้หญิงที่มั่นคงในคุณค่าของตัวเอง และผู้ชายจะผูกพันกับผู้หญิงที่ทำให้เขารู้สึกดี โดยไม่ต้องพยายามเป็นคนอื่น
ข้อที่ สี่ ไม่ต้องหวานทุกวัน แต่ต้องทำให้เขารู้สึกว่า ขาดคุณแล้วไม่เหมือนเดิม ผู้หญิงหลายคนเข้าใจว่า ถ้าอยากให้ผู้ชายอยากคุย ต้องหวาน ต้องอ้อน ต้องพูดดีตลอดเวลา ต้องทำให้เขารู้สึกพิเศษเสมอ แต่ในความจริง ความหวานที่มากเกินไป จะกลายเป็นความเคยชิน และความเคยชินจะทำให้ความรู้สึกบางลง โดยที่ไม่มีใครตั้งใจ ผู้ชายไม่ได้ต้องการผู้หญิงที่ทำให้เขารู้สึกดีตลอดเวลา แต่เขาต้องการผู้หญิงที่ทำให้ชีวิตของเขามีมิติ ผู้หญิงที่ทำให้ผู้ชายติดการคุย ไม่ใช่ผู้หญิงที่เอาใจทุกเรื่อง แต่คือผู้หญิงที่มีอารมณ์ มีความคิด มีจุดยืน และมีโลกของตัวเอง เวลาคุย คุณไม่จำเป็นต้องตอบแบบถูกใจเขาเสมอ ไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยทุกอย่าง ไม่จำเป็นต้องปลอบตลอด บางครั้ง การกล้าแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพ อย่างนุ่มนวล จะทำให้เขารู้สึกว่า คุณเป็นคนจริง ไม่ใช่ภาพที่สร้างขึ้น เช่น ถ้าเขาพูดอะไรที่คุณไม่เห็นด้วย แทนที่จะเงียบหรือฝืนคล้อยตาม คุณอาจพูดว่า เรามองอีกมุมนึงนะ แต่ก็เข้าใจที่คุณคิดแบบนั้น คำพูดแบบนี้ไม่ได้สร้างความขัดแย้ง แต่สร้างความเคารพ ผู้ชายจะอยากคุยกับผู้หญิงที่เขารู้สึกว่าได้แลกเปลี่ยน ไม่ใช่แค่ได้รับการตามใจ อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากคือ อย่าให้การคุยกลายเป็นกิจวัตรที่เดาได้ ถ้าทุกวันคุณทักเวลาเดิม ถามคำถามเดิม จบบทสนทนาแบบเดิม ความรู้สึกจะเริ่มนิ่ง แม้ความสัมพันธ์จะยังอยู่ ลองเปลี่ยนบ้าง บางวันไม่ต้องทักก่อน บางวันส่งข้อความสั้นๆ แต่มีความหมาย บางวันหายไปทำชีวิตของตัวเอง แล้วกลับมาคุยด้วยพลังที่สดใหม่ ผู้ชายจะเริ่มรู้สึกว่า การคุยกับคุณไม่ใช่หน้าที่ แต่เป็นสิ่งที่เขาเลือก และสิ่งที่ทำให้เขาขาดคุณไม่ได้จริง ๆ คือ การที่คุณไม่เอาความสุขของตัวเองไปผูกไว้กับการตอบของเขา ผู้หญิงที่มีเสน่ห์คือผู้หญิงที่แม้เขาจะยุ่ง เขาก็ยังมีชีวิตที่เต็ม แม้เขาจะเงียบ เขาก็ยังยิ้มได้ พลังแบบนี้ผู้ชายสัมผัสได้ และมันทำให้เขารู้สึกว่า คุณไม่ใช่คนที่ต้องคอยดูแล แต่เป็นคนที่เขาอยากรักษาไว้ เมื่อวันหนึ่ง คุณไม่ทักเหมือนเดิม ไม่ถามเหมือนเดิม ไม่รอเหมือนเดิม เขาจะเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างหายไป ไม่ใช่เพราะคุณงอน แต่เพราะคุณกลับมาอยู่กับตัวเอง และนั่นแหละ คือจุดที่ผู้ชายจะรู้ว่า ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้มาเติมชีวิตเขาเฉยๆ แต่ทำให้ชีวิตเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป จำไว้นะคะ ความผูกพันที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากความหวาน แต่เกิดจากการที่เราเป็นตัวเองอย่างมีคุณค่า
ข้อที่ ห้า ไม่ต้องถามเยอะ แต่ทำให้เขาอยากเล่าเอง โดยไม่รู้ตัว ผู้หญิงหลายคนเชื่อว่า ถ้าอยากรู้จักเขามากขึ้น ต้องถาม ถามว่าเขาคิดอะไร ถามว่าเขารู้สึกยังไง ถามว่าเขาเป็นแบบไหน แต่ในโลกของความรัก การถามมากเกินไป จะทำให้บทสนทนาเหมือนการสัมภาษณ์ ไม่ใช่การเชื่อมใจ ผู้ชายจำนวนมากไม่ได้ไม่อยากเล่า แต่เขาไม่อยากถูกคาดคั้น หรือรู้สึกว่าทุกคำตอบของเขาจะถูกเอาไปตีความ ผู้หญิงที่ผู้ชายอยากคุย คือผู้หญิงที่เขาเล่าแล้วไม่ถูกตัดสิน เล่าแล้วไม่ถูกเร่ง เล่าแล้วไม่ถูกเอาไปต่อรอง วิธีทำให้ผู้ชายอยากเล่า ไม่ใช่การถามคำถามยาวๆ แต่คือการฟังอย่างเปิดใจ ลองนึกภาพดูนะคะ เวลาคุณเล่าอะไรให้ใครฟัง ถ้าเขาขัด เขารีบสรุป เขารีบให้คำแนะนำ คุณจะอยากเล่าต่อไหม
ผู้ชายก็เหมือนกัน ผู้หญิงที่ฟังเก่ง ไม่ใช่ผู้หญิงที่เงียบ แต่คือผู้หญิงที่รับฟังโดยไม่รีบแทรก ไม่รีบตัดสิน ไม่รีบสอน เพียงแค่คุณตอบกลับด้วยประโยคสั้นๆ เช่น ฟังดูหนักเหมือนกันนะ เข้าใจเลยว่ามันไม่ง่าย เราไม่เคยรู้มุมนี้ของคุณมาก่อน ประโยคแบบนี้เหมือนการเปิดประตูให้เขาเดินเข้ามาเล่าได้ลึกขึ้น อีกหนึ่งเทคนิคที่สำคัญมากคือ อย่ารีบเชื่อมเรื่องของเขาไปเป็นเรื่องของคุณ ผู้หญิงหลายคนฟังแล้วรีบพูดว่า เราเคยเจอเหมือนกัน เราเข้าใจเพราะเราเคยเป็น ซึ่งไม่ผิด แต่ถ้าทำบ่อย ผู้ชายจะรู้สึกว่าเรื่องของเขาถูกแย่งพื้นที่ บางครั้งเขาไม่ได้ต้องการคำตอบ เขาแค่ต้องการคนฟัง และเมื่อเขารู้สึกว่าคุณให้พื้นที่เขาได้ เขาจะเริ่มเล่าเองโดยไม่ต้องถาม สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผู้ชายอยากเล่า คือความรู้สึกว่า เล่าแล้วไม่ถูกใช้เป็นอาวุธ ถ้าเขาเคยเล่าเรื่องอ่อนแอ แล้วคุณไม่เอาไปประชด ไม่เอาไปทวง ไม่เอาไปเปรียบเทียบ เขาจะรู้สึกปลอดภัย และความปลอดภัยคือพื้นฐานของความผูกพัน ผู้หญิงที่ทำให้ผู้ชายเปิดใจ ไม่ใช่ผู้หญิงที่รู้ทุกอย่าง แต่คือผู้หญิงที่เก็บความลับได้ รักษาความรู้สึกเป็น และไม่ทำให้เขาเสียหน้า เมื่อผู้ชายเริ่มเล่า เริ่มเปิด เริ่มไว้ใจ เขาจะเริ่มผูกพัน โดยที่คุณไม่ต้องขอ และเมื่อถึงจุดนั้น การคุยจะไม่ใช่แค่ทุกวัน แต่จะกลายเป็นสิ่งที่เขาขาดไม่ได้ จำไว้นะคะ การฟังคือพลังของผู้หญิงที่ลึกกว่าการพูด
ข้อที่ หก ไม่ผูกมัดด้วยคำพูด แต่ทำให้เขาเลือกคุณเองจากความรู้สึก ผู้หญิงหลายคนเผลอผูกมัดผู้ชายผ่านคำพูดเล็กๆ ที่ดูเหมือนไม่มีอะไร เช่น เราเป็นอะไรกัน คุณคิดยังไงกับเรา อนาคตเราจะเป็นยังไง คุณจริงจังแค่ไหน คำถามเหล่านี้ไม่ได้ผิด แต่ถ้าถามเร็วเกินไป หรือถามบ่อยเกินไป มันจะกลายเป็นแรงกดดันโดยที่คุณไม่รู้ตัว ในจิตวิทยาความรัก ผู้ชายจะถอยไม่ใช่เพราะเขาไม่รู้สึก แต่เพราะเขายังไม่พร้อมที่จะถูกกำหนด ผู้หญิงที่ทำให้ผู้ชายอยากอยู่ ไม่ใช่ผู้หญิงที่ถามว่า จะเอายังไง แต่คือผู้หญิงที่ทำให้เขารู้สึกว่า อยากอยู่เอง
การไม่ผูกมัดไม่ได้แปลว่าไม่จริงจัง แต่มันคือการปล่อยให้ความรู้สึกเติบโตอย่างเป็นธรรมชาติ ผู้หญิงที่มีเสน่ห์จะไม่เร่งสถานะ แต่จะสร้างความรู้สึก ความรู้สึกของการคุยแล้วสบาย หัวเราะได้ เล่าได้ เงียบได้ และยังรู้สึกดี เมื่อผู้ชายรู้สึกว่า อยู่กับคุณแล้ว เขาไม่ต้องป้องกันตัว ไม่ต้องเตรียมคำตอบ ไม่ต้องคิดเผื่ออนาคต เขาจะเริ่มผูกพันโดยไม่รู้ตัว อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากคือ อย่าใช้ความเงียบเป็นเครื่องมือกดดัน ผู้หญิงบางคนหายไปเพื่อให้เขารู้สึกผิด เพื่อให้เขาทัก เพื่อให้เขาง้อ วิธีนี้อาจได้ผลในระยะสั้น แต่จะทำลายความรู้สึกดีในระยะยาว ผู้หญิงที่มีคุณค่าจะไม่หายไปเพื่อทดสอบ แต่จะอยู่อย่างมีขอบเขต ถ้าเขาไม่ว่าง คุณเข้าใจ ถ้าเขาเงียบ คุณไม่โวย แต่คุณก็ไม่ละเลยตัวเอง คุณยังใช้ชีวิต ยังดูแลหัวใจ ยังมีความสุขโดยไม่ต้องรอเขา พลังแบบนี้จะทำให้ผู้ชายรู้สึกว่า คุณไม่ใช่คนที่ต้องคอยเอาใจ แต่เป็นคนที่เขาอยากเข้าหา เมื่อวันหนึ่ง เขาเริ่มคิดถึง เริ่มอยากรู้ เริ่มอยากแชร์ เริ่มอยากอยู่ เขาจะเป็นฝ่ายถามเองว่า เราเป็นอะไรกันดี และตอนนั้นคำถามนั้นจะมีความหมาย เพราะมันออกมาจากใจเขา ไม่ใช่เพราะคุณแร่ง จำไว้นะคะ ความรักที่ยั่งยืนไม่ต้องรีบ ไม่ต้องบีบ ไม่ต้องดึง แค่คุณเป็นตัวเองอย่างอ่อนโยนและมั่นคง ผู้ชายจะเลือกคุณเองเมื่อหัวใจเขาพร้อม
ข้อที่ เจ็ด สิ่งเดียวที่ทำให้ผู้ชายอยากคุยกับคุณไปนานๆ คือ ความสบายใจที่แท้จริง เมื่อความตื่นเต้นผ่านไป เมื่อคำหวานเริ่มน้อยลง เมื่อบทสนทนาไม่ใหม่เหมือนวันแรก สิ่งเดียวที่เหลืออยู่ และทำให้ผู้ชายยังอยากคุย คือ ความสบายใจ ผู้หญิงหลายคนพยายามรักษาความรัก ด้วยการพยายามเป็นคนเดิม เหมือนวันแรกที่เขาประทับใจ แต่ความจริงคือ ไม่มีใครเป็นแบบนั้นได้ตลอด
ผู้ชายไม่ได้ต้องการความตื่นเต้นทุกวัน เขาต้องการคนที่อยู่แล้วไม่เหนื่อย คุยแล้วไม่ต้องคิดเยอะ เงียบด้วยกันได้ และยังรู้สึกดี ความสบายใจไม่ได้เกิดจากการไม่ทะเลาะ แต่เกิดจากการกล้าพูด และยังรู้สึกปลอดภัย ผู้หญิงที่ผู้ชายอยากคุยไปนานๆ ไม่ใช่ผู้หญิงที่ไม่เคยงอน แต่คือผู้หญิงที่งอนอย่างมีสติ พูดความรู้สึกโดยไม่ทำร้ายกัน เช่น แทนที่จะเงียบหรือประชด เธอจะพูดว่า เมื่อกี้เราน้อยใจนิดนึงนะ แต่ไม่ได้โกรธ คำพูดแบบนี้ไม่ทำให้ผู้ชายหนี แต่ทำให้เขาเข้าใจ อีกหนึ่งสิ่งที่สร้างความสบายใจ คือการไม่เอาอดีตมาทำร้ายปัจจุบัน ผู้หญิงหลายคนเผลอเอาความผิดพลาดเก่าๆมาพูดซ้ำ มาทวง มาประชด ซึ่งอาจทำให้คุณรู้สึกโล่ง แต่จะทำให้ผู้ชายรู้สึกว่า คุยกับคุณแล้วไม่มีวันผ่านพ้น ผู้ชายจะอยากอยู่กับคนที่เขารู้สึกว่าเขาเริ่มใหม่ได้ ไม่ใช่คนที่ต้องคอยชดใช้ตลอด ความสบายใจยังมาจากการไม่เปรียบเทียบ ไม่เปรียบเขากับคนอื่น ไม่เปรียบตัวเองกับผู้หญิงคนอื่น ไม่เอาความสัมพันธ์ไปวัดกับใคร เมื่อคุณไม่เปรียบ คุณจะคุยด้วยหัวใจ ไม่ใช่ด้วยความกลัว และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเป็นตัวเอง โดยไม่กลัวว่าถ้าไม่พยายามเขาจะไม่รัก ผู้หญิงที่มั่นคงจะไม่คุยเพื่อให้เขาอยู่ แต่คุยเพราะเธออยากอยู่ พลังนี้จะทำให้ผู้ชายรู้สึกว่า เขาได้รับการเลือกไม่ใช่ถูกจับไว้ เมื่อผู้ชายรู้สึกว่าคุยกับคุณแล้ว เขาไม่ต้องพิสูจน์ ไม่ต้องแข่งขัน ไม่ต้องหนี เขาจะอยู่ เพราะเขาอยากอยู่ จำไว้นะคะ สุดท้ายแล้วไม่ใช่คำพูดที่ทำให้ผู้ชายติดการคุย แต่คือความรู้สึกดีๆ ที่เขาเป็นทุกครั้งที่ได้คุยกับคุณ
ตลอดทั้งคลิปนี้ คุณอาจเริ่มเข้าใจแล้วว่า การทำให้ผู้ชายอยากคุยด้วยทุกวัน ไม่ใช่การพูดเก่ง ไม่ใช่การหวานตลอด และไม่ใช่การพยายามทำทุกอย่างให้เขาพอใจ แต่คือการคุยด้วยหัวใจที่มั่นคง ผู้หญิงที่ผู้ชายอยากคุยด้วย ไม่ใช่ผู้หญิงที่กลัวการเงียบ แต่คือผู้หญิงที่อยู่กับความเงียบได้ โดยไม่กังวล โดยไม่โทษตัวเอง เมื่อคุณไม่คุยเพื่อรั้ง ไม่คุยเพื่อทดสอบ ไม่คุยเพื่อเรียกร้อง บทสนทนาจะเปลี่ยนไปเอง น้ำเสียงจะเบาลง คำพูดจะจริงขึ้น และพลังของคุณจะนุ่มขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ตลอดทุกข้อที่พูดมา ไม่ว่าจะเป็นการคุยอย่างมีจังหวะ การเลือกคำพูดที่ไม่กดดัน การฟังโดยไม่ตัดสิน การไม่เร่งสถานะ หรือการเป็นตัวเองอย่างมีขอบเขต ทั้งหมดนี้ไม่ได้ทำให้คุณดูเฉย แต่ทำให้คุณดูมีค่า ผู้ชายไม่ได้อยากคุยกับผู้หญิงที่ทำให้เขารู้สึกว่า ต้องเก่ง ต้องสมบูรณ์แบบ หรือไม่พลาด เขาอยากคุยกับผู้หญิงที่ทำให้เขารู้สึกว่า เขาเป็นตัวเองได้ โดยไม่ถูกลดค่า และเมื่อเขารู้สึกแบบนั้น เขาจะเริ่มเลือกคุณซ้ำแล้วซ้ำอีก โดยไม่ต้องมีใครบอก สิ่งสำคัญที่สุดคือ อย่าลืมว่า คุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์คุณค่า ผ่านการตอบ ผ่านการทัก หรือผ่านการอยู่ตลอดเวลา คุณค่าของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่า เขาจะคุยหรือไม่คุย แต่ขึ้นอยู่กับว่า คุณดูแลหัวใจตัวเองได้แค่ไหน ในระหว่างที่คุย เมื่อคุณไม่เอาความสุขไปฝากไว้กับใคร คุณจะคุยอย่างสบาย และความสบายใจนั้นจะเป็นสิ่งที่ผู้ชายอยากกลับมาเสมอ สุดท้ายแล้ว ถ้าเขาอยากคุย เขาจะคุย ถ้าเขาอยากอยู่ เขาจะอยู่ และถ้าเขาเลือกคุณเพราะคุณเป็นตัวเอง นั่นคือความรักที่ไม่ต้องฝืน และไม่ต้องเหนื่อย ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณเข้าใจความรักมากขึ้น และทำให้คุณรู้สึกว่า ฉันมีคุณค่าในแบบของฉัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Mind of Love เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ ที่ช่วยให้คุณรักอย่างเข้าใจ และไม่หลงลืมคุณค่าของตัวเอง เพราะความรักที่ดีเริ่มจากการไม่ทิ้งหัวใจเราเพียงเพื่อให้ใครสักคนอยู่